จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต เอส ที วิดีโอ โอ
ยิ่งตบ้มือดังๆยิ่ง
แต่มันเสียอย่างเดียว
ทำไมคะ
มันชำระหนี้ไม่ได้ตามกฎหมายเท่านั้นแหละ
แม่โอ้ยเนื้ออ๋อเนื้อคู่พี่เปียกก็มาค่ะวันนี้
โอ้หวัดดี หวัดดีเจ๊อ้วน ขอแสดงความดีใจด้วยที่ไปเยี่ยวกลับมาด้วยความปลอดภัย
ฮะ
โอ้
อ้าวที่นี่อันตรายเหรอคะ
อันตรายนะสิ
เหรอ
โอ้ยเด็กห้องน้ำที่นี่ใจดำนะคุณเปียกเข้าไปยัง
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
เข้าไปยัง
ไปแล้ว
โอ้โหจริงๆเด็กห้องน้ำที่นี่ใจดำจริง
เหรอ
ใจดำใจอะไรละคุณโถใจดีจะตายไป
ใจดี
ใจดีตรงไหน
ประธานโทษท่านผู้มีเกียรติที่นี่และทางบ้านนะฮะเมื่อกี้เข้าไปเยี่ยวมาไม่กล้าพูดผมใส่สูตร
เข้าไป ฮะ ฮะฮะ อ่านั่นแหละเยี่ยวครับครับครับ
เข้าไปเยี่ยวมา
นั่น
อ่า
ก่อนจะออกให้ทิปไปยี่สิบบาท
นั่น
โอ้โหมันบีบตรงนู้นนวดตรงนี้ผ้าร้อนผ้า
เป็นไง โอ้
แหม
เย็นโอ้
โหบริการดี
มึงมึงให้ติ๊บมันมันก็ดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสนะสิ
อือฮึ
เออ
จะกี้กูเข้าไปเยี่ยวไม่ได้ให้ติ๊บมัน
ทำไม
กำลังเยี่ยวเยี่ยวอยู่แม่งยกโถส้วมหนีเลย
ยกโถส้วมหนีเลยเหรอ
ดีนะกูไหวทัน
แล้วมึงทำไง
กูยกหำตามเงี้ย
ตายคุณดำถ้าเกิดห้องน้ำหญิงเป็นอย่างนั้นบ้างล่ะ
ห้องน้ำหญิงกำลังฉี่ๆเลยฮะต้องยก
ไอ้คนอื่นพอยกได้วะ
ทำไมเหรอ
สภาพยายอ้วนจะยกยังไงวะ
โอ้ย
โอ้ยกูว่าปล่อยให้มันแป๊ดอยู่ตรงนั้นแหละ
คือนั่งโถส้วมก็พังแล้ว
แฟนประจำแฟน
มีข่าวดีมาบอก
แม่ ข่าวดีจากที่ดาราและก็วิลล่าใช่ไหมคะ
ดาราวิลล่า
อ๋อ
พี่เสริมเวท
แล้ว
แล้วก็
เจ้าของเอสที
กรุงธนคอมเพล็กซ์
ครับ มีข่าวดีมาบอกแล้วก็มีข่าวร้ายด้วย
ไม่มีค่ะไม่มี
สำหรับวันนี้วันเดียวนะฮะ
อืม
คุณที่รักทุกท่านที่มาใช้บริการสถานที่เมอริคิงรังสิต
ครับผม
อ๋อ
เรามีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายมาประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบ
สองข่าวเลยเหรอ
เฮ้ยเอา
สองข่าว
เอาข่าวดีก่อน
เออ
ข่าวดีนะฮะสำหรับวันนี้วันเดียว
ครับผม
ท่านที่ซื้อของครบหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
อืมอืมอืม
อืม
ทางห้างเบอร์คิงของเราแจกทองคำหนักห้าบาททุกคน
โอ้โห
ซื้อของร้อยเดียว
ก็
ได้ทองคำห้าบาท
โอ้โห
ทองคำห้าบาทลงไปรับข้างล่างได้เลย
ข่าวดีเหรอ
ข่าวดี
อ้าวแล้วข่าวร้ายอ่ะ
กูพูดเล่น
โอ้เวรกรรมเวรกรรม
ชิว
ทำไม
มีข่าวไม่ดีมาบอก
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โหข่าวไม่ดีเว้ย
ข่าวดีแต่ค่ะข่าวไม่ดีไม่อยากฟัง
ฮะ อยากอยากฟังอยากฟังอยากฟัง
ข่าวอะไรฮะ
ข่าวไม่ดีมาบอก
ครับครับอยากฟัง
สำหรับท่านที่ซื้อของ หนึ่งพัน บาท
ครับ
หนึ่งพันบาท
ทางห้างเราจะแจกตั๋วเครื่องบินไปแล้วไม่กลับ หนึ่งที่นั่ง
โอ้ก็ข่าวไม่ดีจริงๆนะ
เออประธานโทษนะครับ
ครับ
ไปให้พ่อมาซื้อนะครับ
พ่อผมไม่เอาเพราะข่าวไม่ดีจริงๆไปแล้วไม่กลับ
ไปไม่กลับจะไปทำไม
ก็มีข่าวดีจริงๆค่ะพี่เสริมเวทหรือจี้เส้นคอนเสิร์ตของเรานะคะ
ทำไมคุณแป๋ว
ครับ
บอกว่าวีโอชุดนี้รับรองท่านซื้อไปแล้วหรือเช่าไปแล้วรับรองไม่
ครับ
ต้องเสียใจเลยเพราะชัดเป๊ะเลย
ชัดเป๊ะ
อืม
ชัดเป๊ะเลยค่ะ
ใช่ใช่
ไม่มีพลาดที่ว่าเอ้ยไอ้วิดีโอนี่มันมัวนะดูไม่ได้ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงไม่
บริษัทนี้ของ เอส ที นี่แน่นอนอย่างนี้เลย
ภาพเราชัดเสียอย่างเดียวเสียงไม่ค่อยมี
<laughs> ดีฮะดีไปทุกอย่างระบบการอัดเราระดับ
ฮะ
professional
อ่า
เออน่า
ครับมีเรื่องมาบอกกันสู่กันฟัง
ยังไงฮะ
กันสู่กันฟัง
ใช่
มีเรื่องอะไรคะ
อืม
เรื่องมาไม่เป็นเรื่องตะกี้นะฮะก่อนที่จะมาอัดห้างเมอร์รี่คิงเนี่ย
ค่ะค่ะ
นั่งรถเมล์มา
คุณมืดเหรอครับอ๋อ
ครับ มังเอิญครับตรงป้ายรถเมล์หน้าเมอร์รี่คิงรังสิตนี่ไม่รู้อะไรคนมุงเต็มไปหมดเลย
เหรอ
ครับ
ซื้อของหรือเปล่า
ไม่ใช่ซื้อของฮะตรงป้ายรถเมล์ฮะ
เมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะ
ครับตอนบ่ายเนี่ยคนมุงเป็นร้อยเลย
เออเหรอ
ผมก็อยากจะเข้าไปดูบ้าง
ว่าเขามุงอะไรกัน
เออค่ะค่ะ
ใช่
อืม
พอเข้าไปเข้าไม่ถึง
นั่นนั่นคนมันแน่นนะเนี่ย
คน คนแน่นนะสิคุณ
เออ
ได้ยินเสียงแว่วๆเลย
แววมาว่าไง
ไม่น่าตายเลยกำลังท้องกำลังไส้
โอ้โห
โอ
เฮ้ย้
เรื่องใหญ่วะฮะ
เฮ้ยถึงตายเชียวเหรอ
ถึงตายอะสิ
ตาย
โอ้โหอะไรกันวะ
ยิ่งทำอยากให้ผมไปอยากเข้าไปดูใกล้
อยากเข้าดูใหญ่
ค่ะค่ะ
ๆ
แต่เสียดายว่าเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงเลยออกอุบายเลยคุณ
คน ออกอุบายวางแผนเลย
ยังไงยังไงคะ
เออ
วางแผนว่าไง
ขอทางหน่อยครับผมเป็นผัวผู้ตาย
เออเข้าบรรยากาศนี่ว่าเสียงมันแว่วๆมา
เออ
ใช่
ไม่น่าตายกำลังท้องกำลังไส้
ฉลาด
ใช่
เราบอกว่าเราเป็นผัวผู้ตายหลีกทางหน่อยครับ
หลีกทางหน่อย
แล้วเป็นไง
โอ้โหเท่านั้นละคนแหวกเป็นช่องเลยคุณ
โอ
เราก็เข้าไป้สบาย
ฉลาดฉลาด
เข้าไปอย่างสง่าผ่าเผย
เออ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 
แหมพอไปถึงเท่านั้นละคุณ
เข้าไปกอดศพเมียร้องไห้เลยเหรอ
ไม่ถ้าแผ่นดินไม่รู้จะมุดหนีตรงนั้นเลย
ทำไมล่ะครับ
ไอ้ที่ตายมันหมาตัวเมีย
เออเออมา
นี่ไงผัวหมาผัวหมา
ผัวหมา
ผัวหมาเหรอ
ขอทางหน่อยครับผมเป็นผัวหมา
อยู่ไม่ได้ก็ขึ้นรถเมล์กลับ
โอ
เออ
พอ้ขึ้นบนรถเมล์ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีก
ยังไงอีก
นี่เรื่องอะไรคะ
ประชาสัมพันธ์นะฮะ
ครับ
คุณที่รักทุกท่านหรือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ
ทำไมครับ
ยังไงจะเอารสนิยมต่างชาติมาใช้
เอ๊ะมันเป็นยังไงคุณ
โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะฮะ
ทำไมฮะ
เรื่องวันนี้อนาจารบนรถเมล์ฮะไม่น่าเกิดขึ้นเลย
เหรอ จริงๆอะนะ
ผมนั่งรถเมล์มาสักพักหนึ่ง
เออ
ผู้หญิงกับผู้ชายเว้ย
ทำไม
จูบกันใหญ่บนรถเมล์
ฮะกลางคืนกลางวัน
โอ้โห
กลางวันแสกๆเลย
เหรอ
ว่าทำไมหน้าด้านงั้นล่ะ
จูบกันเออ
โอ้
จูบไม่จูบเปล่าวะเฮ้ย
ทำไมฮะ
ผู้หญิงควักนมให้ผู้ชายดูดว่ะ
นั่น
โอ้ตายแล้วโอ้
หน้าด้าน
เออ
อุจจาระอุจจาระ
ไอ้ผู้ชายก็หน้าด้านจริงดูดไม่ดูดเปล่ามือขยำหัวนมผู้หญิงด้วย
นั่น
นั่น
ตาย
อนาจารทั้งคู่
เออผู้หญิงไป
เลวจริงๆ
เร็วจริงๆอะสิ
โอ้โหผู้หญิงอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกนี่แหละ
เออยังเด็กอยู่เลย
ยี่ห้ายี่หก
เออ
อุ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วผู้ชายอ่ะ
ห้าหรือหกเดือนเนี่ยมั้ง
เอาอีกแล้วนั่นมันลูกแล้ว
แม่เขาเอานมให้ลูกเขากินนะโถ
เหรอ
มึงก็ชอบทำตื่น้เต้นเรื่อย
โอ ย
ชอบทำ
พอคู่นั้นลงไปปั๊บเท่านั้นแหละอีกมีคู่ชาวอีสานขึ้นมาอีกแล้ว
ทำไม
นี่ใกล้ๆใกล้ๆห้างนี้เข้ามาเลยกลาง
เออ
ห้างเมอร์รี่คิงเนี่ย
เออ
มีผู้หญิงสองคนไว้หอบข้าวของพลุงพลัง
บนรถเมล์
เออ
บนรถเมล์ผู้หญิงเป็นชาวลาวมั้งดูท่า
อืมอืม ชาวลาว
ชาวลาว
คนลาว
อีสาน
คนอีสานคน
นั่นแหละ
คนลาวเนี่ยฮะ
อีสาน
เออพี่น้องเรา
คนบ้านเดียวกับกูนี่แหละ
คนอีสาน
เออ
เออหอบข้าวของพลุงพลัง
อืม
บังเอิญมีฝรั่งนั่งอยู่เบาะหลัง
อืม
สงสัยฝรั่งมันเห็นผู้หญิงสองคนมันยืนตั้งนานนะนะ
เออ
อยากจะแสดงตัวเป็นสุภาพบุรุษ
แสดงว่าเรามีน้ำใจ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฝรั่งลุกขึ้นมาถามผู้หญิงเลย
ถามว่าไง
คุณคุณมอยมากไหม
ฝรั่งถาม
ฝรั่งถาม
อะไรวะ
คุณคุณมอยมากไหม
เออฝรั่งพูด
มันมันว่าอะไรฮะ
อ๋อเขาบอกว่าคุณคุณเมื่อยมากไหม
อ๋อ
เออ
ดาวแฟน
แหมสำเนียงแบบออกไปทางบ้านเขาพังฝรั่งฝรั่งอ่ะพูดไม่ไทยไม่ค่อยชัด
พูดไม่ค่อยออก
มันอยากจะพูดไทย
ใช่ใช่
แต่พูดไม่ชัด
พูดไม่ชัดนะสิ
อ๋อ
คุณคุณเมื่อยมากไหม
อ๋อ
เออสำเนียงมาเลยออกคุณคุณมอยมากไหม
อ๋อ อ๋อ
ผู้หญิงชาวอีสานอายเว้ย
อาย
อายสิ
ขยับไปข้างหน้า
เดินหนีไปเลย
เดินหนีไปเลย
เออ
ฝรั่งก็ทะลึ่งตึงตังลุกขึ้นมาถามอีก
ลุกตามมาถามอีก
ถามอีกคุณคุณมอยมากไหม
เอา เมื่อยมากไหม
เออไอคนข้างหน้าอายเว้ย
อาย
กระแสะคนข้างหลังเลยเฮ้ยเฮ้ยบอกมันในแต่ละบอยมันถามอยู่ได้บอกมันเนี่ยมีบ่มีก็ได้
อืม
อีกคนข้างหลังหันมาตวาดฝรั่งเลย
ว่าไง
มึงอย่าถามหลายบักหัวแดงแต่ก่อนมีอยู่แต่ตอนนี้มีเพราะผลอมผลม
นั่น
โอ้ตอบด้วยความซื่อ
พอหลอมพอแหลม
ซื่อจริงๆค่ะซื่อ
เท่านั้นละฝรั่งรู้เป็นลาว
เออ
มันก็เคยไปอยู่เวียงจันทร์
ไอ้ฝรั่งคนเนี้ยนะ
มันก็เลยพูดภาษาลาวเลย
ว่าไง
ถ้าคุณมอยมาคุณมานั่งซาวมอยซะก่อน
บ้าน
แปลแปลว่าอะไรคะ
ถ้าคุณเมื่อยมากนักคุณก็มานั่งให้หายเมื่อยซะก่อน
อ๋
เออถ้าพูด
เป็นภาษาลาวเขาว่างั้น
เป็นภาษาลาว
อ
ขันคุณเมื่อยหลายคุณมานั่งเศร้าเมื่อยซะก่อน
อ๋อ
อ๋อคนอีสานพูดงี้เหรอคะ
เออ
อ๋อมันน่าเลย
ฝรั่งมันก็เลยกระเดียดคุณมอยมาถ้าคุณมอยมาคุณมานั่งสาวมอยซะก่อน
อ๋อ
อืม
เรื่องของคนรถเมย์ใช่ไหมล่ะ
อ๋อบนรถเมล์
รถเมล์ฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้คนนั่งรถเมล์แต่ทำไมใจดำอะไรขนาดนั้น
ไม่มีน้ำใจ
เป็นไงฮะ
ผมไม่โน้ขาดน้ำใจกันเยอะแยะเลยคนไทยสมัยนี้ผมนั่งรถเมล์มา
เออ
ครับ
โอ้เห็นคนแก่น่าสงสาร
เออ
อายุมานึกเจ็ดสิบกว่าๆได้แล้วล่ะ
ครับ
มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งโอ้โหอายุมาสิบแปดสิบเก้า
โม่ยังหนุ่มยังแน่น
มันนั่งอยู่เบาะหน้าอยู่อย่างเงี้ย
เออเออ
ผมเห็นกับตาผมนั่งอยู่เบาะหลังเนี่ยเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะแล้วคนแก่อายุประมาณเจ็ดสิบเนี่ยนั่งยืนอยู่อย่างเงี้ยดักแดกดักแดกดักแดกเนี่ย
นั่งอยู่ข้างหลังมันเลย เออ ยักแก่ยักยัน
เนี่ยเบรกก็จะล้มเนี่ย
เออ
เวลารถเร่งแรงๆก็จะคว่ำโอ้โหผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยผมเห็นกับตา
นั่น เห็นกับตาเลย
ไอ้วัยรุ่นมันก็เห็นคนแก่
ถ้าใจดำครับครับ
มันใจดำไม่ยอมลุกให้คนแก่นั่ง ผมนั่งอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะผมเลยตัดสินใจ
เออ ลุกให้คนแก่นั่ง
หลับแม่งอ่ะ
โอ้นิสัยดีนะคะโอ้หลับเลย
ไม่มีน้ำใจ
ไม่มีน้ำใจเหมือนกัน
เลย
อ่าฮะ
เมื่อยอ่ะ
เรื่องถึงมีน้ำใจน้ำใจนะ
ทำไม
เป็นไงฮะ
ผมผมผมเจอมาเหมือนกันเรื่อง
เหรอ
เจอเจอที่ไหน
คนมีน้ำใจ ก็จะมาอัดรายการที่นี่แหละ
อ่าฮะ
ออกจากบ้านไปตั้งแต่สามโมงเช้าโอ้โหนั่งรถเมล์กว่าจะถึงรถมันติดแน่นเหมือนกัน
นั่น เออ
คนแก่เขานั่งอยู่
นั่งอยู่
ผู้ชายแก่ๆหน่อยสูงอายุนั่งอยู่
โอ้นั่ง
อ่า
ก็เออนั่งอยู่ก็มีหญิงสาวๆคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเนี่ย
อยู่ อ่าฮะ
คนแก่ก็จะแสดงน้ำใจไม่จะเป็นผู้ชายหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะผมยืนอยู่ข้างหลังเขา
ครับ อ๋อ
ทำท่าจะลุกขึ้นผมเห็นกับตาเลยนะ
อะ เห็นก็ตา
หญิงสาวเอามือกดไหล่คุณลุงไว้
อ่าฮะ
แล้วพูดว่าไม่ต้องหรอกลุงขาป้ายหน้าหนูก็ลงแล้ว
มีน้ำใจ
คน คนมีน้ำใจฮะรถวิ่งไปจะเข้าป้ายที่สอง
เออ อะ
ผู้ชายแก่ทำท่าจะลุกขึ้นอีกหญิงสาวเอามือกดไหล่ไว้แล้วพูดว่าไม่ต้องหรอกลุงขาป้ายหน้าหนูก็ลงแล้ว
อ่ะ โอ้คน
น้ำใจ
คนมีน้ำใจฮะรถวิ่งไปเข้าป้ายที่สามคนแก่ทำท่าจะลุกขึ้นหญิงสาวเอามือกดไหล่ไว้แล้วพูดว่าไม่ต้องหรอกลุงขาป้ายหน้าหนูก็ลงแล้วตะลุงมองหน้าแล้วพูดสองสามคำอีสัตว์กูเลยมาสามป้ายแล้ว
มีน้ำใจ ใช่ใช่ อืม อ่ะ พูดว่ายังไง โอ้ยคนเราไม่รู้ว่าน้ำใจเป็นยังไง
จะหวังดีไม่ดูสถานที่เหมือนกัน
น้ำใจดีเหลือเกินนะคะ
ใช่นะสิ อ่าฮะ
เออเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแต่วันนี้คุณจะเด็ดแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับผม
ใช่เหลืองเออ
ที่ออกมาทุกคนสู้เขาไม่ได้เลยนะคะวันนี้
สูตรสวย
ผมก็ ลำบากอยู่ใจเหมือนกันนะไม่ไม่เคยใส่สูท
สู้สวยสู้สวยค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเดินมาก็ยังทักผมนะใส่สูทชุดเนี้ย
เหรอฮะ
เหรอคะใครทักคุณคะ
แล้วทักผมว่า อ่าพวกวัยรุ่นอยู่ข้างนอก
โอ้เขาทักคุณว่าไงคะ
โอ้
เขาทักว่าอุ้ยจะมาอัดวิดีโอเหรอพี่แซมวะ
ฮะ
อ้อ
เขาทักคุณเป็นแซมเชียว
เออเออ
แซมยุรนันท์
แซมขาวแซมดำ
อ่าผมงอกกันสิ
งอกแล้ว
โอ้
งอกยันคิ้วอ่ะมึงอ่ะ
เดินมาหน่อยเอาอีกละ
อ่ะ
ทำไม
โอ้ยจะไปไหนพี่บินพี่บินเอาอีกละ
อะละทักเป็นบินแล้วโอ้โห
อะไรมองเห็นเป็นดาราไปหมด
ครับ
ทักเป็นบินบรรลือฤทธิ์เชียร์
เออไม่ใช่บินบลือฤทธิ์เลยที
บินไหนล่ะ
บินทบาท
เหลือง
มันเหลือง
เหลืองเออเออเลย
โอ้ยผมดีใจไปเรียนไปเรียนพูดภาษาอังกฤษมา
แหม
เหรอฮะครับ
โอ้ไปเรียนภาษาอังกฤษมาที่สหรัฐอเมริกาเหรอคะ
ไปอเมริกามา
โอ้ภาษาอังกฤษนี่พูดก็พูดเลยนะมันพูดยาก
โอ้
ทีแรกนึกว่าจะพูดยากนะคุณเปียก
ผมเลยไม่กล้าเรียนพูดยาก
เหรอโอ้โหไม่ยากเลยถ้าหากว่าคุณรู้จักเทคนิคในการพูดนะไม่ยากจริงๆครับผม
เออ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะ พูดไม่ยากเหรอฮะ
ครับ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงๆผมไปเรียนมา
คุณไปเรียนมานะ สอนให้สักหน่อยได้ไหม
อ่าสอนหน่อย
คุณพูดสระเออเป็นไหม
เออเออทำไมจะพูดไม่เป็นละสระเออสระเออ
สาระเออเออ
คุณพูดสระเออเป็น
เออ
แสดงว่าคุณจะเรียนภาษาอังกฤษไม่ยากเลย
ฮะ
จริงๆอ้าว
มันเกี่ยวอะไรกับสระเออล่ะครับ
ภาษาอังกฤษในคำสุดท้ายต้องลงสระเออทุกที่ทุกทุกคำ
อ๋อ พูดอะไรก็ได้คำลงท้ายเป็นสระเออพูดภาษาอังกฤษเป็น
ครับครับ
เออ
อ่า
ก็จะง่ายอ่ะสิ
ง่ายจริงๆ
อย่างอย่างถ้าเขาทักทายกันอย่างเงี้ยเขาว่ายังไงทักทายฝรั่ง
อย่างกลางคืนอย่างนี้ไหม
เอาตอนกลางคืนก่อน
อ่าตอนกลางคืนเนี่ยเนี่ยหกโมงกว่าแล้วก็ทักทายกันอ่า
อืม
Good evening sir เห็นไหม
โอ้มีสระเออ
Good evening sir
Good evening sir
เซอ
สวัสดีกันกลางคืนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เหรอฮะ
อ่า Good evening sir เนี่ยลงสระเออเลยเห็นหรือเปล่า
อ๋อเฮ้ยชักเข้าท่านะเนี่ย
ครับ
เหรอฮะแล้วเราเราเราจะเรียกพ่อเราล่ะ
ครับ พ่อนี่ก็เรียก father
Father
เห็นไหมสระเออเห็นป่ะ
Father
evening sir
เห็นไหม
อ๋อ
Father
อ่าเออ
มีสระเออ
ครับ
แล้วจะเรียกแม่ล่ะ
แม่นี่ก็ mother
อ่ะ
หมอ
หมอนี่ก็ด็อกเตอร์
ชาวนา
ชาวนาก็ farmer
เฮ้ยจริงๆอะเนี่ย
จริงๆสระเออ
มีสาระเออจริงๆเลย
ครับ
ทักทายสวัสดีตอนกลางคืน
Good evening sir
พ่อ
พ่อก็ father
แม่
แม่ก็ mother
ชาวนา
ชาวนาก็ farmer
หมอ
หมอก็ด็อกเตอร์
พระ
พระในเหลืองเออเฮอ
พระบ้านพ่อมึงก็สีเหลืองเออ
เอาละพระบ้านแม่งเขียวปีปีบอก
อย่าไปเถียงเขา
เอ้ยอยากจะเรียนภาษาละมดากูเว้ย
โอ้
ต้องลงสระเออไปหมด
แล้วแล้วภาษาอีสานคุณรู้จักไหมคะ
โอ้อีสานผมพูดไม่ได้เหรอครับคุณแป๋วครับ
คุณพูดไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ฮะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
จริงๆครับ
ภาษาอีสานน่ะ
พูดไม่ได้เลย
พูดแล้วเป็นยังไงคะ
โอ้ยถ้าพูดภาษาอีสานมาแล้วเหงือกบวมครับ
อ่าแล้วฟังภาษาอีสานล่ะ
ฟังไม่ออกอีก
เหรอ
ถ้าฟังภาษาอีสานแล้วโอ้ยขี้หูออกมาเต้นตะติงนองนอยเลย
เลอครับ
ครับ
ฟังไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ไม่รู้เรื่องจริงๆ
คนจะพูดภาษาอีสานได้มันประทานโทษเราไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คนลาวบ้านเรานี่แหละ
ใช่
อีสานคนลาวบ้านเราเนี่ยต้องสังเกตง่ายคุณแป๋ว
สังเกตตรงไหนคะ
ดูที่หน้ารู้ฮะใครเป็นลาวเป็นไทยแยกแยะเราดูออก
ฮะ
ดูหน้ารู้เลยเหรอ
ครับ
อืมนี่
จะรู้ได้ไงคะ
หน้าอย่างนี้ไม่ใช่ลาว
เอ้ยไม่ใช่
คนลาวเนี่ยเปิดเปิดโชว์หน้าเนี่ยเออเออถ้าคนลาวต้องดั้งหักหัก
เออ อืม
จมูกแบนๆ
อืม
กรามใหญ่ๆ
อ่า
หน้าแบนอย่างกระด้งอย่างนี้นั่นลาวนี่เขาไม่ใช่ลาวภาษาลาวรู้เรื่องไหม
อ๋อ ไม่ใช่เหรอคะ
วายภาษาลาวผมฟังไม่รู้เรื่องจริง
คางคกคนลาวเรียกอะไร
ขี่ข้างๆ ใช่หรือเปล่าวะ
ฮะ
จักแล้ว
เอ๊ะผมก็ไม่รู้นะฮะ
ทั้งคู่เลยฮะ
ทั้งคู่เลยเหรอไม่รู้ทั้งคู่เลยค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องจริง
คางคกฮะ
ขี่ข้างๆขี่เจียม
จิ้งจก จิ้งเหลน
ขี่โก
จิ้งกา
ขี่กระปอม
ลูกน้ำ
แมงงองแงง
นั่น ไม่รู้เลยฮะ
เขาไม่รู้จริงๆค่ะ
แล้ว
จักแล้ว
ถ้ามีใครร้องเพลงไทยได้นะเขาจะแปลเป็นเพลงลาวได้เลย
อะ เหรอ
เออความที่เขาไม่รู้ภาษาลาวเนี่ย
ถ้าร้องเพลงไทยแล้วก็แปลงภาษาลาวได้เลย
คุณหาคนที่ร้องเพลงไทยมา
โอ้โ
โอ้มานี่ค่ะครู
นี่
ห
ดำนี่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 
นี่นี่
ใครแปลเป็นภาษาลาวได้ฮะ
คุณคุณร้องเพลงสากลแบบสตริงสตริงมาเลยดี
เออเอาสมัยใหม่เนี่ย
สติงเลยเหรอ สติงเลยนะ
ครับ
ของเสือเลยดีกว่า
เสือเดี๋ยวผมจะให้น้องชายผมแต่มันจะร้องได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่า
เอ้ยสบายรถไอ้บ่ต้องห่วงข่อยกันยังมากันยังวะ
เออเอาเลยเอาเลย
อืม
เอาเลยนะ
อืม
มอ
เสือแนวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ง
เบอร์เออ
นี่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 
นี่แหละครับ
ฟังมั่งที่ผมอุตส่าห์ประกาศเชียร์ไปแล้วร้องเป็นเพลงลาวดิครับต่างชาติ
ไม่ยังครับ ก็ลาวล่ะครับก็ลาวล่ะครับ
เขาร้องเพลงมองฮะ
มองภาษาไทยเขาเรียกมอง
เออ
บ้านคอยนะซาดลาวคือเอิ้นเบิง
ฮะ
เบิง
อ๋อเบิงนี่ภาษาลาว
เออ
มอง
เบิง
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 หรือลุก
มอง
เบิง
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
เจ้างามอีหลีข่อยจังได้เบิง
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง
ถ้าเจ้าผู้ให้คอยสีบ่เบิง
หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง
ถ้าเจ้าบ่จบคอยสีบ่ซอง
ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
คอยสีบ่เบิงไอ้หัวใจสักขยองเอาอีกแล้วหัวกู
เอาอีกเอาอีกหัวโนน
หัวใจเต้นหัวใจเต้น ฟังเขาบ้างสิเวลาร้องนะคุณ
ก็ฟังอยู่นะครับหูบ่ได้หนวกได้หรอครับ
ก็หัวใจเต้นแล้วร้องเป็นหัวใจอะไรอ่ะ
หัวใจเต้นในบ้านกูเขาเรียกหัวใจสักขยง
หัวใจเต้นในบ้านมึงเรียกหัวใจซักขยง
หัวใจสักขยง
อ๋อ
หรือ heart dancing
ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
คอยสีบ่เบิงไอ้หัวใจสักขยง
ถ้าเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญ
ถ้าเจ้าผู้งามคืออีเกิง
เอาโอ้โห ประธานอภัยท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่และท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
เสียทรงผมชี้นุลิ
โอ้ยเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ
ตบ
ไม่อะไรครับ
หยาบคายทะลึ่งใส่สูตรนะครับ
ก็ใส่สูตรนะครับมัน
แล้วเสือกไปด่าเขาอีกโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมใช้วาจาน่าเกลียดอย่างนี้
ด่าผู้ใด
มึงด่าผู้หญิงเขาไงอีเกิ้งอีเกิ้งอ่ะ
อ้าวอีเกิ้งไม่ใช่อีหาอีสัตว์อีดอกอีเหี้ยนะฮะ
อ้าวแล้วมันอีอะไรอ่ะ
อีเกิ้งนี่เปรียบเสมือนดวงจันทร์
ฮะ
ดวงจันทร์
เปรียบเสมือนดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ในบ้านมึงเรียกอีเกิ้ง
อีเกิ้ง
อู้
หรือ The Moon
ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
บ่เบิงให้หัวใจสักขยอง
ถ้าเธอสวยแจ่มดังอีเกิง
เฮ้ย ว้าย อีเกิ้งแหละของมัน
ว้าวขออภัยผมชอบ
โหสิ
จับมือที่
โนมือ
ถ้าเธอสวยแจ่มดังชันเพน
ถ้าเจ้าผู้งามคืออีเกิง
ฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น
คอยพ่อสิซักตายหัวใจสักขยอง
ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง
ถ้าคอยบ่เบิงกาคือสิบ่เห็น
ม
เจอกูลูกคอเจอกับกู
เต็มที่ไปรถละ
แม่บอก เบอ
มองควาย
เบิ่งบอบฟโล หัวโปโลกปก
แม่เก่งจริงๆสมแล้วที่แม่เป็นโสเภณีเด็ก
เป็นไก่เป็นไก่
นี่แค่ลูกศิษย์ผมนะ
จริงเหรอ
ผมเก่งกว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ผมอีก
จริงหรือเปล่า
จริง
ผมร้องเพลงสตริงคุณสามารถแปลได้นะ
ๆแปลเป็นภาษาต่างชาติได้
แบกชีวิตพอเกิดมาก็เป็นหนี้ น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเอาเพลงนี้ <laughs> น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับคันไทยรู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง
น้ำข้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าจีหนาวบังในบอ
ชาติลาว ผู้ขี่ผู้ดาก
เมื่อใดจีหาคนมาซอยจับกันไถโหโตหรือบอว่ามีคนอื่นเขาสอบน้อง
ผู้ขี่ ก้อย ก็ทราบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้าเหมือนดังสัญญาปรารถนาคู่รับของหากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนองน้ำค้างคงเป็นน้ำคองคู่ชองคงเป็นคู่ชาย
น้ำข้าง
ผู้ขี่
ที่หยาดจากฟ้า
สัตว์ลาว
มันเป็นสัญญาปรารถนาคู่หักข้อง
ผู้ขี่ผู้ดาก
หากอายเสนอเอาแล้วเจ้าก็บ่ตอบสนอง
หุย ผู้ขี่
น้ำข้างก็จะเป็นน้ำข้อง
ผู้ดาก
คู่จองก็จะเป็นคู่ช้างกันตัว
นะตัว ผู้ขี่
น้ำค้างที่ตกจากฟ้า
ผู้ดาก
มันเป็นสัญญาหมาสี่แม่มึง
ประธานโทษไอ้หมาสี่แม่มึงนี่แปลว่าอะไรฮะ
อ้าวมึงฟังบ่ออกบ่
เฮ้อ
หมาสี่แม่มึงเนี่ยแปลว่าแม่มึงชอบกินเป๊ปซี
ว้ามึงรู้ได้ยังไงแม่กูชอบกินเป๊ปซี่
่ ว้าวเมื่อวานกูไปบ้านแม่มึงแม่มึงดื่มเป๊ปซี่อยู่ว่าโอ้ยบักดำบักหมาสี่แม่มึงเอ้ย
ว้าวแล้วแม่มึงชอบกินอะไร
แม่กูชอบกินโค้ก
อ้าวอย่างนั้นแม่มึงก็หมาสี่โคก
ทุย
ปักหมาสี่โคกเออ
หมาที่ไหน
ร้องมั่งร้องมั่ง คุณเป็นคนอีสานคุณก็แปลงภาษาอีสานได้สิ
เหรอครับ
แปลงเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ แล้วแล้วเป็นคนไทยร้องเพลงอีสาน
โอ้ยจะให้ผมร้องแปลงเป็นไทย
ใช่
คุณจะร้องเพลงอีสาน
ใช่
สบาย
เชิบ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 มาขับเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแลนไหลผู้ชายแลนลัดหมาแลนเขาวัดบ่ได้ใส่เกิบ
เฮ้ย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 หมาขับรองเท้าเขาปลาสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
แม่ เก่งจริงๆเก่งจริงๆสมแล้วที่ยายเป็นกะหรี่
แค่นี้ก็มา
เป็นไก่โอ้ยเขาไม่คนธรรมดานะเนี่ย
เป็นกะ
เออ
แหมชิงหมาเกิดนะสิเนี่ย
คนอะไรฮะ
โอ้โหโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับ
้
เออคุณร้องเพลงเป็นภาษาลาวเหรอฮะ
ภาษาลาวฮะ
ภาษาภาษาลาวค่ะ
ผมไม่ต้องร้องเป็นลาวผมจะร้องเป็นต่างชาติ
อ๋อ
โอ้
อ่าจริงๆคุณร้องมาเป็นเพลงไทยผมจะร้องเป็นภาษาต่างชาติคุณจะเอาเพลงอะไรเพลงจีนเพลงเขมรเพลงลาวเพลงญี่ปุ่นเพลงรัสเซียเพลงอังกฤษ
โอ้โห ได้ขนาดนั้นเลย
ผมทุกชาติ
ไอ้เพลงเขมรเพลงลาวแล้วธรรมดาฮะคุณเขมรคุณร้องได้ไอ้นั่นลาวก็ร้องได้เอาเพลงญี่ปุ่นกันไปเลย
แล้วทำไม อ่าคุณร้องเพลงไทยให้ผมร้องเป็นภาษาญี่ปุ่น
เออ
อ้าวคุณร้องมา
ลองความสามารถกันขนาดนั้น
อ้ายสบาย
เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จงานไทยเราขี่หลังควายเข้าบ้าน
เฮ้ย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 
พออาบน้ำควายสำราญเราเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงลำวง
ภาษาไทย
ภาษาไทย
อาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเลย
อายิโนโมโตโตโยต้า
เออเดี๋ยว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 ร้องแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นไปเลย
อายิโนโมโต
แน่ ฟังมั้งหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมฮะ
บอกให้แปลงเป็นเพลงญี่ปุ่นไง
อายิโนโม
ได้
โต
ให้แปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นสิ
อ้าวทำไมล่ะอายิโนโมโตะในภาษาลาวเหรอฮะ อายิโนโมโตะนี่ก็ภาษาญี่ปุ่นสิคุณ
อายิโนโมโตะที่ญี่ปุ่นเหรอ
อ่า
แล้วแปลเป็นไทยว่าอะไร
อายิโนโมโตะเนี่ย
เออ
แปลเป็นไทยก็แปลว่าผงชูรสไง
นั่น
ทำไมไม่เคยแดกไง
ไม่เคยฮะ
ทีหลังทำกับข้าวน่ะแดกซะบ้างนะไอ้ผงชูรสน่ะ
กินแล้วไปไง
กินมากๆเนี่ยหัวจะเป็นเหี้ยอย่างเงี้ย
นั่น
ไอ้ชิบหายยิ่งกินลิ่งร่วง
เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จงานไถเราขี่หลังควายเข้าบ้าน
เฮ้ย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 
พออาบน้ำควายสำลานแล้วเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงลำวง
ชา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 
อายิโนโมโตโตโยต้าฮอนด้าซูซูกิ
โตล่าโตล่าโตล่า
อานามิโตฮะ คุณลูกคู่ไม่ถูกแล้วฮะ
ทำไมไม่ถูกครับ
ลูกคู่เขามีแต่ชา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 ของคุณเป็นโตราโตราเนี่ยมันอะไรฮะ
อ๋อ ไอ้ไอ้ชาชาชานะมันลูกคู่ไทย
และไอ้โตราโตราของคุณเนี่ยฮะ
โตล่าโตล่าก็ลูกคู่ญี่ปุ่นไงล่ะคุณ
โตราเนี่ยแหละฮะแล้วแปลเป็นไทยแปลว่าอะไร
อะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
โตล่าโตล่าเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ครับ
แปลเป็นไทยโตล่าโตล่าก็ พันสองร้อยบาท เรียบร้อยสบายทุกอย่างโล่ง
อะไรวะพันสองร้อยเรียบร้อยสบายทุกอย่างโล่ง
ไม่รู้อีกเหรอ
ไม่รู้ฮะ
ดูดดมอมเลีย
อ๋อเที่ยวหมอนวดนะฮะ
อืม
ไม่กวนตีนเหมือนกันนะคุณนะฮะ
อืม
อายิโมโม
นั่นอย่าไปพะวงสิ
เลยงงเลย
อายิโนะ
อายิโนโมโม
อายิโนะโมแล้วโต
อายิโนโมแล้วโต
บ้า
โอ้ อายิโมโมโม
นั่น
เอาเหอะมันจะออกโมโตช่าง
อายิโนะโมโต
อายิโนโมโต
อายิโนโมโตโตโยต้าฮอนด้าซูซูกิ
โตล่าโตล่าโตล่า
อานามิโตกิฮิตาชิถ้าเปิดปิแฉะปั๊บ
เปิดปุ๊บแล้วติดปี
เสียปีละมีดปั๊บ
เปิดหำแล้วแฉะปี
นี่
เสียบปุ๊บและติดปั๊บเออ
โอ
โอ้โหเสียงห้ล่อเหลือเกินนะฮะ
เสียงหล่อเหลือเกินเสียงธานินเลยนะ
เสียบปุ๊บติดปั๊บ แหมพูดเสียงเพราะดูใบหน้าเลยฮะ
เออหน้าเป็นไง
ยังกับปี๊บถูกทุบ
น่าน่าเกลียดไอ้คนนี้
โอ้โหชิบหายหน้าหน้าเกลียดยังว่าทำเป็นพูดเปิดปุ๊บติดปั๊บ
ติดปั๊บ แม่ถ้าเป็นเสียงหล่อ
อืม
เออ
เออฮะ
เออ
เออฮะ
เออ
น่า
เออฮะ
ไอ้หน้าทุเรศ
หน้าหน้าตาหน้าเกลียดนะผัวอีเก๋
เออ
โอ้ยเก๋
ตามแล้วเกินนะผัวอีอะไรวะ
น่าเกลียดจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวก็
อีเน่ง
อีเหน่งอีเก๋อีนกเฮียอะไรไปยุ่งๆไปหมด สามสี่คนคนเฮียมีเมียสี่ห้าคน
ไปเลย เนี่ยหน้าเหมือนส้นตีนเงี้ย
หน้าเฮียเฮียอย่างเงี้ย
หน้าดูได้ที่ไหนเลยชิบหาย
แหมแล้วมันทำเสียงหล่อ
ใช่
รูปร่างมึงทำไมน่าเกลียดอย่างงี้วะไอ้มืด
น่าเกลียดจริงๆนะ
ถ้ากูรูปร่างแบบมึงนะ กูผูกคอตายในท้องแม่กูแล้ว
เออนี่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 เอามือจับสายไฟให้ดูช็อตตายหาแล้วไปเกิดใหม่
แม่กวนตีนจริงๆหน้าก็ทุเรศไม่ใส่มงใส่หมวก
หน้าดูได้ที่ไหนล่ะ อะ
ดูที่หน้าจมูกก็หัก ปากก็ห้อย
เออ
จมูกเนี่ยบานเชียว หัวเถิกก็จะครึ่งบ้าน กวนตีนผมไม่หยิก รูปร่างมันทำไมน่าเกลียดขนาดนั้นวะ แต่งตัวไม่ได้ดูอายุอานามละ ตัดสูทใส่ สูทสีเหี้ยอะไรน่ะ คอบุคออะไรน่ะคอกล้วยหอม
อ้าว
ขีบดำ
อ้าว
แม่งกูไม่ตัดก็บังคับให้กูตัด ทุเรศแต่ก็สอนชัยตั้งวง กวนส้นตีนจริงๆทำไมมึงทุเรศอย่างขนาดนี้
อืม
เสื้อไหนจะใส่มาทำเหี้ยอะไรสีอะไรเนี่ยสีแดงสีขาวสีน้ำเงินไอ้ควาย ใส่ไม่ดูอายุเลยมึงอ่ะ กูยังนึกอยู่ในอัดวิดีโอม้วนเนี่ย คนดูทางบ้านเช่าไปจะเปิดดูได้หรือเปล่า เฉพาะปากมึงก็เต็มจอแล้ว เจียมตัวทำมั่ง กวนตีน แม่งมาคับให้ลูกน้องตัดดูสิ ตัดเข้าไปใส่อย่างไอ้เหี้ยเลยเนี่ย นู่นสอนชัยเมฆวิเชียรนู่น นักดนตรีก็ใส่กันไอ้คอกล้วยหอมขีบดำเนี่ย ว่าแล้วยังมันยืนซึมอีกไอ้เหี้ยจริงๆไอ้ควาย ด่าแม่งเลยพี่แดนด่าแม่งเลย
ด่ามาด่าไป
แม่งกวนส้นตีนจริงๆเลย
ไอ้สัตว์
พูดนิดพูดหน่อยไอ้ควายทำไมถอดเสื้อนอกทิ้งฮะ ถอดทำเหี้ยอะไรนะ ใส่ให้หายอยากสิ กูออกแบบเอง กูออกเอง กวนส้นตีน ไม่ฟังเขาบ้างละ แม่ถอดทิ้งเหี้ยอะไรล่ะใส่โชว์เข้าไปโชว์เข้าไป แม่ กวนตีนจริงๆแล้วห้อยทำเหี้ยอะไรโทรศัพท์เนี่ย
กวนตีนจริงๆ
ห้อยทำเหี้ยอะไร กลัวเขาไม่รู้แล้วไง แหมไอสัตว์เมียแม่งเป็นเซลล์ขายโทรศัพท์บังคับลูกน้องซื้อไอ้เหี้ย ผ่อนเข้าไปได้สามหมื่นสี่หมื่น ไม่ซื้อแม่งตัดค่าตัวแม่งเหี้ยจริงนะพี่แดน
เฮียจริงจริงจริงมีแววมีแววไอ้สัตว์นี่มีแวว
ดาวเลยไอ้สัตว์ เหี้ยจริงๆ
โอ้โหไอ้เฮียนี่มีแววจริงๆแม่งมีแววเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยเริ่มไม่มีเงาหัวแล้วนะเนี่ย
อ้าว
ไอ้สัตว์นี่เริ่ม
อะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่มีเงาหัวแล้ว
ไม่มีเงาหัวก็ตกงานด้วยสิ
นี
พี่
่
ใคร
แดนไล่ออก
ใครตกงานคุณแป๋ว
คุณเปียกล่ะตกงานโดนไล่ออก
ใครไล่กูออก
พี่แดนไล่ออก
คุณแดนบุรีรัมย์บุญชื่นบุญเกิดรำไล่กูออก
แน่นอนอยู่แล้ว
หลอยถ้อย
น่าโดนไล่ออก
ออกไป
ด่าหัวหน้าชัดๆเลยโดนไล่ออกฮะ
โอ้โห แหมตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ทำไมอะดำ
หมูเลียเขมร
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
อยู่ไป
จริงๆโดนไล่ออก
อยู่ไป
ขอบคุณครับ
จริงๆตกงานแท้ๆปากเสียอ่ะ
อ่ะ อะไรพี่แดน
เอ๊ะ เอ๊ะคุณแป๋วนี่คุณไม่มีเงาหอยเลย
สวยสวยอีแป๋ว
เดี๋ยวพี่ดู
สวยละ
สวย
ดูช่วย
ชะตาหอยขาด
ช่วยเชียร์พี่นะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วไม่เคย
ไม่ยอมสังเวยหัวแมวหัวหน้า
ปีนี้ปีที่ไหนแล้วปีที่เจ็ดแล้ว
ปีที่ที่เจ็ดแล้วที่เจ็ดแล้ว
แล้วไม่ยอมสังเวยหัวแมวหัวหน้า
นะออกไป
อ้าว
ออกไป
ไม่ยอมเสวยหัวแมวหัว
ออกไป
โดนไล่ออก
ออกไป
อ่ะ
พี่ดาจะไล่หนูออก
ใช่
ไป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 
ออกไปออกไปออกไป
อะไรพูดผิดพูดใหม่นะ
ออกไป
ไปออกไปเลย
เดี๋ยวไอ้หมูไอ้ดำ
ทำไม
ฉันโดนไล่ออก
ออกไป
เออ
ปะโถเอ้ยไอ้ทุเรศ
โอ้โหพี่แดน โอ้โหลิ้นลิ้นอะไรจะดีขนาดนั้นนะ
ใจเย็นนะฮะอีกสักครู่จะระเบิดพร้อมกันทุกจุดนะฮะ
ก่อนที่จะระเบิดรีบออกไปเลยไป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 
แหม
ไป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 
ชี้พี่ดู
อ่ะ
เอาหาโดนไล่ออก
ออกไป
โถ่ไอ้ทุเรศ
ออกไปโดยไร้เหตุผล
บอกออกไป
ดู ดูนี่
โอ้โห
เห็น
มีอะไรดี
การที่อยู่นานๆต้องอย่างนี้ค่ะดูนะคะ
โอ้โหพี่แดนรับไปเต็มเต็ม
เต็มๆเลยนะคะ
<laughs> รับไปเต็มเต็ม
รับไปเต็มๆเลยนะคะ
ไอ้สัตว์แม่งเลียจริงๆจังเลย โอ้โห
โอ้โห โอ
เลยังกับใบพายขนคิง
้
stand up เลย
ไม่ไม่ไหวโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะฮะ
คนคิง stand up เป็นไง
ขนลุกขนพอง
ขนลุกเลยฮะ
โอ้โห
อ่ะพี่แดนโทรศัพท์
ใครโทรมาเหรอฮะ
ไม่บอกให้รู้เนี่ยถือโทรศัพท์ไง
ให้ดู
โทรศัพท์เก็บ
ใช้ได้เปล่า
ฮะ
ใช้ได้เปล่าเครื่องนี้
ใช้ได้ฮะ
แน่ใจว่าใช้ได้นะ
ครับ
ใช้ได้จริงๆนะ
ฮะ
เฮ้ย หิวน้ำไปหยิบน้ำให้หน่อยเร็ว
อ้าวไอ้นี่ดิ้งตองดีกว่า ใครได้
ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหล
เออ
ผมจะคุยกับใครเนี่ย
เอาละ
ชิปหาย
อ๋อครับครับ
ครับครับโอ้
ครับอ๋อทำไมหมดเวลาแล้ว
อ่ะฮะ
เอาไว้ม้วนหน้าอัดใหม่แล้วฮะ
จริงหรือเปล่า
คุณเสริมเวชโทรมาบอกตอนนี้หมดเวลา
เหรอครับโอ
เราให้เราพักสักประเดี๋ยวเดียว
้ ครับผม
แล้วก็เอาไว้ม้วนหน้าค่อยต่อเอทีใหม่
ต่อกันใหม่กันแล้วกัน
ฮะมีอะไรผิดบ้างพลั้งไปก็ต้องขอกราบประทานอภัย
การแสดงตั้งแต่ต้นอย่าไปคิดอะไรละครับเราถือว่าเป็นการแสดงเท่านั้น
ครับผม
ให้ท่านได้มีความความสุขกันมากๆคำพูดคำหนึ่งคำใดไม่สบอารมณ์ท่านที่นี่ท่านทางบ้าน
นะ
ก็ให้อภัยพวกเราก็แล้วกัน
ท่านโกรธพวกเรามายังไงฉายฉายวีโออยู่กับเฟี้ยงมาในทีวีท่านน่ะนะฮะ
ครับถ้าโกรธมากๆเอาเฟี้ยงทีวีที่บ้านท่านกันแล้วกันนะฮะ
ครับ
ครับผม
เราลาท่านก่อนขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวนะสุขภละโชคดีแล้วมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ